คะ มี ผู้ใหญ่ขอมานะคะ ในเรื่องของเลขธูปนะคะ ก็เลย ไม่ได้จุดธูปนะคะ งวดนี้หนึ่งจะพักการจุดธูปหนึ่งงวดนะคะ แล้วก็ หยุดจุดไม่ได้จุด แล้วก็เลขที่มันออกมาตอนนี้คืออยากจะบอกเลยว่ามันเป็นของปลอมนะคะ ไม่ยังหนึ่งยังไม่ได้ทำการจุด ยังไม่ได้ทำการไลฟ์สดจุดธูปใดๆทั้งสิ้นไม่มีนะคะ เป็นของปลอมทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เห็นอยู่ ก็รับรู้ไว้เลยว่ามันคือของปลอม งวดนี้ไม่มีการจุดธูปงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2564 ไม่มีเลขธูปปู่นะคะ ไม่มีเลขธูปปู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ มีสติในการดูกันด้วยนะคะ ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมนะคะ คือแต่หนึ่งก็ต้องขออนุญาตแจ้งว่า หนึ่งอะทำได้แค่เท่านี้นะคะ แต่ถ้าจะให้หนึ่งแบบว่าไม่ให้เลยอะมันเป็นไปไม่ได้นะคะหนึ่งก็มีแนวทางของหนึ่งที่จะให้นะคะ ซึ่งแนวทางที่หนึ่งให้หนึ่งบอกแล้วว่าหนึ่งจะให้แค่ตัวเดียว นะคะ พูดไปแล้วบอกไปแล้วนะคะ ว่าจะให้แค่ตัวเดียว แต่ว่าเลขธูปเนี่ยไม่ได้จุดนะคะ ไม่ได้จุดใครที่แบบว่ารอเลขธูปอะหนึ่งขอพักหนึ่งงวดนะคะ ค่อยไปเจอกันงวดหน้านะคะ งวดนี้ขอพักหนึ่งงวด เพราะว่า <laughs> มันแบบ ยังไงอะหนึ่งอยากให้คนแบบเขาซื้อได้กันอะไรเงี้ย หาที่ซื้อได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยขอลองดูสักหนึ่งงวดนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ แต่ส่วนคนที่ ขอว่าจุดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นก็คือหนึ่งของวดหนึ่งแล้วกันเนาะ ขอที่จะไม่จุดหนึ่งงวดนะคะ ไม่จุดแล้วก็ไม่ได้แจกหนึ่งงวดนะคะ ส่วนจะให้เลิกจุดเลยเนี่ยหนึ่งคงไม่เลิกหรอกค่ะ เดี๋ยวก็กลับมาจุด งวดถัดไปก็คงจะกลับมาจุดนะคะ หยุดได้แค่งวดเดียวเท่านั้นแหละค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่ขอมางวดเดียวหนึ่งก็ให้งวดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ รู้ไว้เลยนะคะ ว่าถ้าเห็นเลขธูปปู่ตอนนี้ก็คือปลอม แล้วก็เลขหนึ่งยังไม่ได้ให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือปลอมทั้งหมดนะคะหนึ่งจะให้แค่ตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวเลยอะนะคะ โอเคนะ ถ้า มันจะอั้นอีกก็คืออั้นมาจากเพจปลอมนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ดูด้วย นะคะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย เจอกันงวดหน้า